มีโรงสีของใครเป็นหรือเปล่าครับ เวลาสีข้าวแล้ว มีข้าวปลาย พุ่งออกไปด้านหลังกับแกลบนะครับ แล้วก็เวลาสีข้าวแล้วมี กากข้าวปนออกมากับข้าวสารนะครับ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เราลองไปวิเคราะห์ปัญหาและแก้ปัญหากันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันเลยนะครับ ว่าต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรเมื่อเกิดเหตุแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดไอ้ตัวพวกนี้ออกก่อนนะครับ นี่ อันนี้เรียกว่าใบซิกแซกนะครับ ใบซิกแซก พวกนี้เราถอดออกเลยข้างหน้านี้ เราถอดออกมานะครับ แล้วเราก็จะเห็นไอ้ตัวด้านในนะครับ นี่เราถอดออกมาให้หมดเลย แบบนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ไอ้ตัวพวกนี้นะครับ นี่ไอ้ตัวพวกนี้เลยนี่ ที่ทำให้เวลาเราสีข้าวไปแล้ว ข้าวไม่สะอาดนะครับ ก็เกิดจากไอ้ตัวพวกนี้แหละครับ นี่ไอ้ตัวใบพวกนี้ ถ้าใบพวกนี้มันหุบเข้ามาเกิน เวลาลมดูดจากด้านในนะครับ ลมดูดจากด้านในมันจะดูดเอา เอา พวก เศษ แกลบที่เป็นเปลือกแกลบนะครับ ที่เป็นเศษเบาๆ มันจะปลิวเข้าไปในช่องนี้นะครับ มันก็จะปลิวเข้าไปแบบนี้ แล้วเวลามันหุบเข้ามาเกิน มันก็จะทำให้ลมดูดแต่ดูดได้น้อยนะครับ วิธีแก้เราก็ต้องแก้ เวลาเราแก้เราก็ดันมันออกไปนะครับ เพื่อให้มีช่องลมได้มากขึ้นนะครับ นี่เราก็จะบีบเข้าไป บีบเข้าไปแบบนี้ทุกช่องเลยนะครับ นี่ บีบเข้าไปเลย บีบเข้าไป แบบนี้นะครับ เพื่อ เพื่อที่จะเปิดช่องลมนะครับ เปิดช่องลมจากด้านในนี้ที่มีใบพัดลมดูด ของแกบนะครับ เพื่อให้มัน ดูดแกบได้มากขึ้นนะครับ มันก็แกบก็จะหายออกไป แล้วจะทำให้ข้าวสะอาดขึ้น แต่ถ้า ของใคร แบบว่า ถ้าของใครที่ สีข้าวแล้วแล้วมีข้าวปลายออกไปนะครับ เราทำย้อนกลับกันนะครับ ก็คือบีบมันขึ้นมานะครับ บีบมันขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ แบบนี้นี่เองนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุนึงนะครับ อีกสาเหตุนึงเดี๋ยวผมบอกนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวผมแกะใบ ซิกแซกข้างในออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึง นี่นะครับ แกะออกมาเลย ไอ้พวกนี้ถอดออกมาแบบนี้ ถ้าโรงสีของใครไม่ใช่แบบนี้ ก็สามารถดูอันนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ดูอันนี้เป็นแนวทางได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย ด้านในโรงสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ไอ้ช่องสองตัวนี้เป็นช่องใบพัดพัดลมนะครับ นี่ ไอ้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นช่องของ ใบพัดพัดลม เวลามันดูดแกลบออกไป มันก็จะดูดไปข้างหลังนู้น และทีนี้ถ้าโรงสีของใคร แบบว่าสีแล้วแก้แก้วิธีที่ผมบอกแล้วในข้างต้นแล้วไอ้ตรงนี้นะครับนี่ ปรับไอ้ตัวนี้แล้วไม่หายนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ด้านในนี้ ไอ้ด้านในนี้คือเป็นไอ้ตัวข้าวย้อนกลับนะครับข้าวก็จะย้อนกลับลงไปตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปตรงนี้เพื่อลงมาเสากระท้อตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปสู่ไอ้ตรงนั้นอีกทีนึงนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงข้างในมันก็มีแค่นี้นะครับทำความสะอาดไอ้ตรงนี้ไม่ให้มีอะไรมาปิดกั้นไอ้ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ข้าว ย้อนได้ย้อนกลับลงไปนะครับเพื่อไม่ให้ข้าวมันพุ่งออกไปอยู่กับ แกบนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกในข้างต้นนี้ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับนี่ ไอ้ตรงนี้เลยไอ้ข้างในมันเห็นไหมครับเป็นสันแบบนี้ เวลามันเวลาสีข้าวมันจะอยู่แบบนี้นะครับมันจะเอียงอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับมันเอียงอยู่แบบนี้ เวลาลม เวลาลมพัดมามันก็จะพัดไอ้ตรงนี้ครับเนี่ยไอ้พัด เวลาเรา บิดเข้ามาเราหุบมันเข้ามาใช่ไหมครับหุบไอ้ตัวนี้เข้ามา หุบเข้ามาแบบนี้ ถ้าเราหุบเข้ามาแบบนี้เราหุบสันมันเข้ามา มันก็จะเป็นการ กักลมนะครับกักลมดูด ไม่ให้ลมดูดมากเกินไป ทำให้ เวลา เรา สีข้าวไปแล้วข้าวปลายจะไม่พุ่งออกไปนะครับข้าวปลายจะไม่พุ่งออกไป ข้าวปลายจะไม่พุ่ง ไม่พุ่งออกไปข้างในนู้นนะครับเวลาลมดูดเข้าไปมันก็จะไม่พุ่งออกไปแบบนั้นแต่ถ้าของใครสีข้าวแล้วข้าวไม่สะอาดมีกากออกมา วิธีแก้ก็คือเราบิดกลับไปเลยครับไอ้ตรงนี้นี่เรา เรา เราเอาเอาไปเลยครับพับสันมันไปแบบนี้เลยนะครับนี่ พับสันมันไปเลยพับสันมันออกไปนะครับพับสันมันออกไปแบบนี้ เพื่อให้ลมมันเข้ามาได้ง่ายนะครับเพื่อให้ช่องลมมันได้ดูดได้แรงขึ้นนะครับ ลองนำไปปรับ กันดูนะครับถ้าของใครเป็นแบบนี้แต่ถ้าของใครเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมล่ะครับผมก็ใส่แล้วมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือไอ้ตัวข้างหน้าอันนี้ ใบซิกแซกข้างหน้าอันนี้ใบข้างหลังนะครับ เวลาเรา ปรับลมถ้าจะปรับให้ลมน้อยเราก็บิดเข้ามานะครับเพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปมันพุ่งออกไปแบบนี้ให้พุ่งออกไป แต่ถ้าเราบิดมาแบบนี้เข้าไปจะไม่ออกแต่ ถ้าเราบิดมากเกินไป ข้าวมันจะไม่สะอาดนะครับเพราะว่าลมดูดมันดูดได้น้อยนะครับเราก็ต้องเดินให้มันพอดีนะครับเรา นี้นะครับ สั่นตรงนี้ให้พอดีนะครับ เดินออกไปให้พอดี พอดีกับลมดูดของเรานั่นเองนะครับ ดูว่าลมมันจะเข้ามาได้ดีมากขึ้นหรือเปล่า และข้าวมันจะสะอาดมากขึ้นหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โรงสีของใครที่คล้ายๆแบบนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านที่มีโรงสี และได้นำไปปรับแก้กันเองดูนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงิน และเสียเวลากันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามและกด ไลค์ให้กำลังใจกับผมไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ